คุณผู้ชมคะน้องอ๊ะอายนะคะ ได้ออกมาโพสต์ซึ้งใจกับศิลปินท่านนี้นะคะ ได้ทักไปคุยกับน้องอ๊ะอาย แล้วก็ให้กำลังใจน้องอ๊ะอายค่ะ โดยน้องอ๊ะอายเนี่ยค่ะเรียกศิลปินท่านนี้ว่าป้าค่ะ คุณผู้ชมคะจะเป็นใครนะคะ เดี๋ยวเราไปดูโพสต์ของน้องอ๊ะอายกันค่ะ นี่นะคะเป็นโพสต์จากทางป้าใหม่พัชรีนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมค่ะโดยที่ทักไปคุยกับน้องอ๊ะอายค่ะ ประมาณนี้นะคะ บอกว่าคิดว่าเรายังรู้สึกเหนื่อยแค่นี้ แต่พ่อจะเหนื่อยขนาดไหน แล้วก็บอกว่าโอบกอดคนที่รักเราที่สุดเพื่อเพิ่มกำลังใจนะคะ ป้าให้กำลังใจเสมอ น้องอ๊ะอายก็ขอบคุณนะคะ ป้ากำลังใจป้าเหมือนกันนะคะอ่านี่นะคะคุณผู้ชมค่ะก็จะเป็นแชทนะคะกับป้าใหม่พัชรีนั่นเองค่ะน่ารักมากๆเลยนะคะ น้องอายเนี่ยมีคนรักมีคนเอ็นดูเยอะมากๆนะคะคุณผู้ชมค่ะรวมถึงเป็นแก้วตาดวงใจของพ่อนกพงศกรเลยก็ว่าได้นะคะ ตอนนี้นะคะนอกจากคุณพ่อคุณแม่แท้ๆของน้องอายแล้วเนี่ยก็จะมีพ่อนกพงศกรนี่แหละค่ะ ที่คอยให้กำลังใจแบบเสมือนแบบพ่อแท้ๆเลยก็ว่าได้เพราะว่าก็เป็นพ่อนั่นแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะน้องเนี่ยน่ารักกับทุกๆคนนะคะ อาจจะมีบางครั้งที่ก้าวผิดเผลอพลั้งตัวไปบ้างนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไร ก็ยังมีพ่อนกย่านุนะคะ ที่คอยดึงกลับมาค่ะ รวมถึงแม่แม่ป้าป้าหลายๆคน เอฟ ซี หลายๆท่านนะคะ ก็ต้องให้กำลังใจน้องด้วยค่ะ นี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจน้องค่ะ นั่นก็คือคุณใหม่พัชรีนะคะ นานๆทีจะคุยกันแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมค่ะไม่ว่าจะเกิดเรื่องราวอะไรขึ้นนะคะ คุณผู้ชมค่ะก็ยังมีแฟนคลับค่ะ แล้วก็ศิลปินพี่ๆในวงนะคะ ที่คอยให้กำลังใจอยู่เคียงข้างน้องอ๊ะอายเสมอค่ะ บางครั้งก็ต้องยอมรับนะคะ ว่าน้องอ๊ะอายอยู่ในวัยขนาดอยู่ในวัยนี้ค่ะ คุณผู้ชมขายังวัยเป็นเด็กนะคะ ยังติดเล่นติดเพื่อนนู่นนั่นนี่นะคะ อาจจะมีแบบบางครั้งไม่เชื่อฟังผู้ใหญ่บ้างนะคะ คุณผู้ชมขาโดยที่เราเนี่ยเป็นผู้ใหญ่ก็ผ่านจุดจุดนี้มาแล้วน่าจะเข้าใจดีนะคะ คุณผู้ชมขาเราก็ เราก็คุยแล้วก็ดึงน้องเอาค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าอะไรนะคะ น้องเนี่ยบางครั้งเนี่ยยังคิดไม่ได้บางคนเนี่ยพูดแบบนึงแต่อีกกลุ่มนึงก็พูดแบบนึงอย่างเงี้ยค่ะคุณผู้ชมคะแล้วน้องเนี่ยเกิดการสับสนนะคะ ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนดีนะคะ เอาเป็นว่าอยากให้น้องนะคะตั้งสตินะคะ แล้วก็คิดให้มากๆนะคะ แล้วก็เชื่อฟังย่านุนะคะ แล้วก็พ่อนกพงศกรให้มากๆค่ะคุณผู้ชมคะเข้าใจว่าการเป็นศิลปินเนี่ยมันเหนื่อยนะคะ ไม่มีเวลาพักผ่อนเลยค่ะคุณผู้ชมคะแต่บางครั้งที่น้องไปเรียนนะคะ พ่อนกเนี่ยก็ให้น้องไปเรียนนะคะคุณผู้ชมคะส่วนอันไหนนะคะ ที่ขึ้นเวทีเออก็ทำตามหน้าที่ไป แต่ถ้าไม่ไหวก็ต้องบอกพ่อนกพงศกรค่ะ เพราะว่าทางบอสนกพงศกรเนี่ยคือคุยกับน้องตลอดนะคะว่าเออถ้าวันไหนเหนื่อยมากๆ หรือขึ้นเวทีไม่ไหวก็ต้องบอกพ่อนกพงศกรค่ะ ไม่ใช่ว่าถ้าเหนื่อยจริงๆแล้วไปขึ้นเวทีสร้างความสนุกให้แฟนคลับไม่ได้แบบนี้ก็ไม่โอเคนะคะคุณผู้ชมคะอีกอย่างหนึ่งนะคะ เคยมีดราม่าเรื่องแม่ฮักบ้างฮักอย่างเงี้ยค่ะคุณผู้ชมค่ะยานุเพิ่นได้ออกมาเตือนแล้วกับครั้งหนึ่งนะคะพี่น้องอยากให้ให้กำลังใจไปในทางที่ถูกต้องแล้วก็ผลักดันไปในทางที่ถูกต้องนะคะคุณผู้ชมคะ อันใดที่มันถูกมันควรนะคะพี่น้องอ่าอีกอย่างนะคะการแสดงนะคะระหว่างน้องอ๊ะอายกับบอสนกพงศกรเนี่ยมันก็เป็นการแสดงระหว่างพ่อลูกนะคะก็อาจจะมีบ้างแหละค่ะคุณผู้ชมขาอย่างบอสนกพงศกรเนี่ยก็แสดงกับทุกๆคนศิลปินหลายๆท่านในวงอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นเรื่องปกติกันอยู่แล้วนะคะ อย่างน้องอ๊ะอายเนี่ยค่ะยังไม่มีวุฒิภาวะพอที่จะเข้าใจอะไรหลายๆอย่างนะคะต้องคอยพร่ำสอนนะคะมอบแต่สิ่งดีๆให้น้องนะคะขัดเกลาน้องไปเรื่อยๆเพราะว่าเพชรเม็ดนี้นะคะคุณผู้ชมขาจะสวยได้ก็ต้องขัดเกลาหน่อยค่ะแต่ว่าน้องอ๊ะอายเนี่ยเป็นคนที่มีคุณภาพอยู่แล้วนะคะเป็นคนที่มีคุณภาพเสียงดีนะคะแล้วก็น่ารักนะคะอัธยาศัยดีนะคะคุณผู้ชมขาน่ารักกับพ่อพ่อแม่แม่แฟนคลับนะคะทำให้ เอฟ ซี เข้ามารักน้องเยอะขนาดนี้ค่ะแต่ก็ไม่อยากให้ความรู้สึกบางอย่างเนี่ยค่ะที่จะดึงความรู้สึกของน้องลงนะคะอยากให้น้องเนี่ยกลับมาโฟกัสแล้วก็เชื่อฟังพ่อจ๋าเยอะๆค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะน้องน่าจะเข้าใจอะไรหลายๆอย่างเพิ่มขึ้นแล้วนะคะแล้วประสบการณ์ส่ำนี้เนาะค่ะก็เข้าใจความรู้สึกน้องน้องก็ยังเป็นเด็กน้อยอยู่บางอย่างก็ไขว้เขวได้นะคะก็ยังดีนะคะที่ยังมีหลายๆคนเข้ามาให้กำลังใจแล้วก็คอยเตือนสติน้องนะคะอย่างเช่นป้าใหม่พัชรีอย่างเงี้ยค่ะก็คือเข้ามาเตือนสติน้องนะคะคุณผู้ชมค่ะเข้าใจว่าน้องเหนื่อยนะคะพ่อนกพงศกรก็เหนื่อยเหมือนกันคนเป็นหัวหน้าเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะต้องรับอารมณ์ศิลปินนะคะรับอารมณ์แฟนคลับแล้วก็แก้ปัญหาในวงอีกนะคะคุณผู้ชมค่ะมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วอยากให้ให้กำลังใจ support กันไปดีกว่าค่ะแล้วพอน้องนะคะได้โพสต์ลงนะคะคุณผู้ชมค่ะโพสต์โพสต์นี้ลงนะคะที่เป็นแคปแชทป้าใหม่เนี่ยค่ะแล้วก็มีแฟนคลับเนี่ยเข้ามาให้กำลังใจน้องกันเยอะมากๆนะคะคุณผู้ชมค่ะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะแฟนคลับก็บอกว่าอยู่เคียงข้างน้องเสมอค่ะบางคนเนี่ยก็บอกว่า คือคำป้าเว้านั่นละลูกอีหล่าเพิ่งเริ่มแต่ป้าป้าลุงลุงเจอปัญหามาหลายแล้วคอยสอนอีหล่าได้อีหล่าต้องแข็งแกร่งเท่านั้นต้องสู้เท่านั้นอ่าจริงนะคะคุณผู้ชมค่ะ ก็อยากให้ทุกคนให้กำลังใจ support น้องนะคะคอยพร่ำสอนน้องดีกว่าค่ะเพราะเรื่องแบบนี้นะศิลปินหลายๆคนนะคะก็เคยเจอเคยผ่านมาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะมันแทบจะเจอทุกๆคนเลยนะคะไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรนะคะเราก็ต้องผ่านไปให้ได้ค่ะต้องแก้ไขปัญหาให้ได้ต้องเป็นคนที่แข็งแกร่งนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ต้องเชื่อฟังนะคะศิลปินรุ่นพี่นะคะย่าหนูพ่อจ๋าอย่างเงี้ยค่ะคุณผู้ชมค่ะต้องเชื่อฟังเพิ่นให้หลายๆอีกอย่างนะคะเพิ่นอยู่ในวงการนี้มาโดนเนาะค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่สำคัญเลยนะคะคือคนที่รับน้องอ๊ะอายเข้ามาดูแลนะคะเข้ามาเป็นนางเอกน้อยในวงของหมอลำเสียงวิหคนะคะพี่น้องคะ ก็อยากให้ดึงน้องกลับขึ้นมาเนาะบางเส้นทางที่น้องอาจจะยังหลงๆอยู่นะคะพี่น้องคะอยากให้กำลังใจน้อง support ในทางที่ถูกต้องนะคะคุณผู้ชมขาน้องยังเป็นเด็กนะคะน้องต้องเรียนรู้อะไรอีกเยอะเลยแหละค่ะในวงการนี้นะคะมันมีอะไรให้น้องเรียนรู้กันอีกเยอะเลยค่ะอยากให้น้องทำใจแล้วก็เข้าใจยอมรับมันให้ได้แล้วกันค่ะแล้วเรื่องร้ายๆนะคะเรื่องต่างๆนานานะคะที่มันเข้ามาเป็นอุปสรรคเดี๋ยวมันก็ผ่านพ้นไปค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆกับน้องอายก็คือกำลังใจนะคะคุณผู้ชมค่ะคนเราเนี่ยขาดกำลังใจไม่ได้เลยค่ะโดยเฉพาะบนเส้นทางนี้นะคะขาดไม่ได้จริงๆเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะให้กำลังใจน้องดีกว่านะคะอย่าไปตอกย้ำซ้ำเติมอะไรน้องเลยนะคะเพราะบางครั้งน้องเจอดราม่าหนักๆน้องก็รับไม่ค่อยไหวยิ่งน้องเนี่ยยังเป็นเด็กนะคะยังไม่มีวุฒิภาวะน้องอาจจะยังไม่เข้าใจเจอดราม่านิดหน่อยนะคะมันอาจจะทำลายจิตใจน้องไปเยอะมากๆค่ะค่อนข้างมากกันเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชมคะแต่ละครั้งนะคะที่น้องเจอดราม่าน้องก็จะมาโพสต์อะไรแบบเศร้าๆนะคะแล้วก็มีความรู้สึกที่เศร้าๆนะคะคุณผู้ชมคะก็ไม่อยากให้เกิดความรู้สึกแบบนั้นกับเด็กอายุเท่านี้นะคะเอาเป็นว่าเฮาให้กำลังใจคอยสอนน้องไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะน้องก็พยายามนะคะปรับตัวเองมานะคะคุณผู้ชมคะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามแต่นะคะอะไรที่มันผิดพลาดน้องก็เข้าไปขอโทษนะคะขอโทษอันพ่อนกนะคะพี่น้องคะขอโทษบอสนกนู่นนั่นนี่นะคะก็ ก็คือน้องกะเฮ็ดดีแล้วค่ะพี่น้องคะก็คือน้องเข้าไปหาบอสนกเนี่ยก็คือทำดีที่สุดแล้วนะคะเรารู้จักผิดนะคะเราก็ต้องรู้จักขอโทษนะคะคุณผู้ชมคะก็ดีแล้วล่ะค่ะเป็นพ่อเป็นลูกกันก็ต้องรักกันไว้นะคะเอาเป็นว่าทุกคนก็ให้กำลังใจน้องไปแล้วกันค่ะอะไรที่น้องทำไม่ถูกก็คอยพร่ำสอนเอานะคะคุณผู้ชมค่ะอย่าเพิ่งไปตำหนิติเตือนอะไรให้มันมากนะคะค่อยๆบอกค่อยๆขัดเกลาไปแล้วกันค่ะสำหรับวันที่สี่ที่ผ่านมานี้นะคะคณะหมอลำเสียงวิหกค่ะเจอกันนะคะอยู่ที่บ้านส้มโฮงนะคะตำบลขวาวใหญ่นะคะอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามค่ะคุณผู้ชมค่ะในวันที่สี่พฤศจิกายนที่ผ่านมานี้นะคะส่วนกลุ่มปิด อี พี แปด ค่ะรับชมได้ตั้งแต่วันที่ห้าที่หกที่เจ็ดเป็นต้นไปนะคะราคาบัตรก็อยู่ที่หนึ่งแปดเก้านะคะคุณผู้ชมค่ะเข้ากลุ่มทักแชทได้เลยนะคะ ก็อย่าลืมไปให้กำลังใจน้องกันเยอะๆแล้วกันนะคะคุณผู้ชมส่วนวันนี้นะคะต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตนะคะเดี๋ยวจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบเลยแล้วกันค่ะต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ